ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนไว้ใช้งานค่ะคุณพี่นี่เลยแอดมินแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ น้องเป็นรุ่น Oppo นะคะ เอ สาม เอ็กซ์ นะคะ ตัว Oppo เอ สาม เอ็กซ์ นะเขาจะให้หน้าจอมาที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ได้เป็น Android ตัวใหม่เลยนะคะ ใครที่แบบว่าจะเอาไปใช้กับแอปธนาคารนะคะคุณพี่ตัวนี้นะคะ รองรับแอปธนาคารได้ด้วยนะ แล้วก็ ซี พี ยู ที่เขาให้มานะคะ เป็น Snapdragon หก เอส สี่ จี Gen หนึ่ง นะคะคุณพี่ มี สอง สเปคให้เลือกเลยค่ะ มีเป็นแรมสี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็จะเป็นตัวแรมหก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะคะ ส่วนตัวกล้องนะคะ ได้กล้องหน้ามาที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหลังให้มาถึง แปด ล้านพิกเซลเลยค่ะคุณพี่ ตัวนี้ได้แบตเตอรี่ไปที่ ห้าพันหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะคะ พร้อมรองรับชาร์จไวอยู่ที่ สี่สิบห้า วัตต์นะ แล้วก็ตัวน้อง Oppo เอ สาม เอ็กซ์ นะคะ ใครที่เป็นไรเดอร์ ใครวิ่งส่งของนะคะ คุณพี่ตัวนี้จอนะคะของเขาสู้แสงแดดได้ด้วยนะ เพราะว่าค่าความสว่างของจอนะคะ เขาให้มาถึง หนึ่งพัน nit เลย มีนะคะสองสีให้คุณพี่เลือกนะคะ มีเป็นสีแดงสีฟ้านะ ใครสนใจน้อง Oppo เอ สาม เอ็กซ์ นะคะ รีบเข้าไปกดในตะกร้าได้เลยจ้า